สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องอารยธรรมอินเดีย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากคนจีน คนอินเดียมากมายเลย เพียงแต่เราไม่ได้สังเกตแค่นั้นเองว่าอ๋อ นี่มันเป็นวัฒนธรรมของคนอินเดียของคนจีนใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้กันว่าสังคมปัจจุบันของเราเนี่ยได้รับอิทธิพลอะไรของอินเดียและจีนมาบ้างนะคะสำหรับ สิ่งที่เราได้รับมาแน่นอนเลยคือเรื่องของภาษาศาสนา อาหาร บางอย่างเนี่ยเราก็นำมาปรับใช้แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่อย่างเช่นรูปแบบงานศิลปะ วัฒนธรรม การดำรงชีวิตทำให้มีวัฒนธรรมที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ รวมถึงอาหารก็มีนะคะ เช่นโรตีอ่าเป็นของคนอินเดียใช่ไหมคะที่เราชอบทานกัน ต่อไปเรามาดูด้านศาสนาอันนี้จำดีๆนะคะ มีอยู่ในใบงานออนไลน์เราด้วยนะคะ ด้านศาสนานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ แล้วก็มีความเชื่อเรื่องของเทพเจ้านะคะ อย่างภาพทางด้านซ้ายมือของเด็กๆก็คือเทพเจ้าก็คือมีพระพรหม พระวิษณุ แล้วก็พระศิวะนะคะ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีนับถือศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็นำหลักธรรมของศาสนาพุทธเนี่ยมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตนะคะ ต่อมาเรามาดูด้านวรรณกรรมว่าด้านวรรณกรรมเนี่ยที่มีชื่อเสียงเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องเล่าจากมหากาพย์มมหากาพย์มหาภารตะนะคะ ด้านเรื่องต่อมาก็คือมหากาพย์รามายณะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือรามเกียรติ์นะคะ ก็เป็นชื่อที่มาจากรามายณะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เราจะรู้จักกันดีนะคะ อันนี้เป็นตัวหนุมานนะคะ เป็นอวตารแห่งพระศิวะนะคะ เพื่อมาช่วยพระวิษณุในมหากาพย์เรื่องรามเกียรติ์ ต่อมาเรามาดูด้านศิลปกรรมกันบ้างนะคะ ถ้าทางด้านซ้ายมือของเด็กๆก็คือพระพุทธรูปแบบอมาราวดีนะคะ อันนี้ก็มีการแกะสลักใช่ไหมคะ หล่อเป็นเป็นเทวรูปนะคะ ภาพต่อมานะคะ พระพุทธรูปแบบคันธาระ อันนี้ก็ดูสังเกตจากริ้วผ้านะคะ มีความ ตั้งใจในการแกะสลักนะคะ ให้ริ้วผ้านี่คืออ่อนช้อยพลิ้วมากเลยนะคะ ต่อมาพระพุทธรูปแบบมัทุรา อันนี้ก็คือจะมีเอกลักษณ์ของเขาทางด้านอารยธรรมอินเดียเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูด้านการเมืองการปกครองของอินเดียกันบ้าง การเมืองการปกครองเขาคือพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพมีอำนาจสูงสุดในการปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขนะคะ ต่อมาก็คือที่เราจะได้ยินกันได้คุ้นเคยกันนะคะ ก็คือการมีพิธีกรรมที่ชื่อว่าพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งประเทศไทยของเราก็ได้รับอารยธรรมตรงนี้มานะคะ แล้วก็นำมาใช้ประกอบพิธี อันสุดท้ายค่ะก็คือด้านอักษรศาสตร์นะคะ อันนี้ก็คือ จะใช้การใช้ภาษาสันสกฤต ภาษาบาลี แล้วก็ภาษาทมิฬนะคะ อันนี้เป็นตัวอักษรเทวนาครี บางตัวจะคล้ายกับ พยัญชนะไทย เช่นตัวรอเรือ ตัวมอมานะคะ ภาษาที่เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัด แล้วก็ เหมือนแทบจะเหมือนของคนไทย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ เช่นการอ่านการเขียนทุกอย่างมาจากภาษาสันสกฤต แล้วก็บาลีของประเทศอินเดียค่ะ จบไปเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของใบงานของเราก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมช่องใหญ่ๆห้าช่องด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆไปใส่ค่ะว่ามีด้านศาสนา ด้านวรรณกรรม ด้านศิลปกรรมนะคะ ด้านการเมืองการปกครอง แล้วก็ด้านอักษรศาสตร์นะคะ ก็จะมีช้อยให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ เข้าไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ